มีคนเคยกล่าวไว้ว่า ทะเลยังมีคลื่น แต่ที่อยากสดชื่นต้องมีเรา เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะล้าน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 
ตอนนี้นะครับกับการเดินทางสองชั่วโมงนะครับภูกิจก็สลบไปแล้วนะครับ
<laughs> แล้วตอนนี้เราก็มาแวะทานอาหารกันที่ร้านชื่อว่าอะไรภูภูมิ
แก้วกะเพราปู
มีเมนูน่ากินเยอะมากเลย เป็นเมนูแบบกะเพราทะเลอะไรอย่างเงี้ย เป็นพวกแบบกะเพราปู เมนูต่างๆก็เป็นแบบพวกทะเลอะเนาะ เราลองสั่งมาแล้วเดี๋ยวต้องรออาหารแป๊บนึงเนาะ
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างภูมิอิ่มไหม
อิ่มไปเลยล่ะครับ
แน่นมาก คือแบบของมามีอ่ะ
ให้เยอะมาก
ของมามีสั่งกะเพราทะเลรวมใช่ไหม คือแบบกินไม่หมดอ่ะ ต้องเอาไว้ให้ป๊าป๊าช่วยกิน อาหารคุ้มค่ากับราคาเนาะที่เสียไป อืม สุดยอด แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไป
บอกได้ยัง บอกได้ยัง
ยังไม่บอกดีกว่าครับ
เอาเหรอ งั้นเดี๋ยวต้องไปดูกัน ว่าเฮียจะเซอร์ไพรส์ด้วยอะไร
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับ
ท่าเรือที่ไหน
พัทยา
อันนี้อยู่รถส่วนตัวเหรอ
ภูกิจได้ที่นั่ง วี ไอ พี เหรอ อากาศท้องฟ้าแจ่มใส ใช่ไหมเหมาะแก่การดำน้ำ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ท่าเรือ
พัทยาใต้นะคะ เป็นท่าเรือบาลีไฮค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปนะคะ ซึ่งจุดหมายปลายทางเราอยู่กันที
ที่่เกาะล้า
ว้า
น Let's go ไปถึงกันเลย
ว
เรา มีมาพาภูมาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ข้างหลังดูให้เต็มตา
นั่นอะไร
มีเครื่องเล่นกิจกรรมทางน้ำเพียบเลย ตรงนี้จะเป็นหาดที่ชื่อว่าหาดทองหลางค่ะ เราเรานั่งเรือสปีดโบ๊ทมาแล้วเราก็มาแวะเล่นกันก่อนเลยเนาะยังไม่เข้าที่พักเสร็จแล้วเดี๋ยวเล่นจนเต็มที่แล้วเบื่อแล้วแล้วค่อยกลับเข้าที่พักโอเคไหม
ผมเล่นไม่ได้
อ้าวทำไมภูมิเป็นอะไร ภูมิไปทำอะไรมา
เก้านิ้วเหรอ
ก็น่าจะรู้เนี่ย
นี่ไงภูมิเหลือเก้านิ้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาถุงครอบไว้ นี่มันแหนมตุ๊กจิ๋วนี่นะ
ไหนดูดูใกล้ดิ
แหนมตุ๊กจิ๋ว
อ๋อเพื่อเพื่อการการน้ำเข้าเหรอหรือว่าการน้ำออก
กันน้ำออก
ไปวิ่งเลยวิ่งเลย
เราจะไปไหนกันคะ ถ้ำอะไรอ่ะ ถ้ำลับ
เกี่ยวว้าวมีคนถ่ายรูปด้วย
ถ้าคนถ่ายรูปทำไมต้องว้าวไม่เข้าใจ
ใช่ ตอนนี้นะครับเรากำลัง เดินทางไปที่ถ้ำลับนั่นเอง อ๋อ พี่พี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นทางเข้าถ้ำอีกทางนะฮะ เห็นไหมฮะ มันเข้าไปได้เลยแต่เราไปทางนี้อีกทางหนึ่ง พี่เขาบอกว่าเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยแต่ละเดือนแต่ละฤดูแต่ละเดือนไม่เท่ากัน บางคืนก็ขึ้นตอนบางวันก็ขึ้นตอนคืนบางบางฤดูก็ขึ้นตอนเช้าตอนเที่ยงอย่างเงี้ย แล้วแต่ ตอนนี้เราพี่เขาบอกว่าให้จอดเรือตรงนู้นนะฮะเราต้องเดินเลาะมาเรื่อย
ใช่เราต้องเดินเลาะ
เพราะตอนแรกคิดว่าต้องพายเรือเข้าไปได้
เออที่แรกรู้ว่า
ใช่ไหมฮะ
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมีนาคม อากาศก็ ถือว่าโอเคนะ
อืม
ไม่ได้แบบ ร้อนเปรี้ยงแบบไหม้อ่ะ
เดี๋ยวขอขอที่นะครับ
ถ้าเกิดเวลาน้ำขึ้นอ่ะเขาบอกว่าที่เขาเรียกว่าถ้ำลับเนี่ย เพราะว่าตอนน้ำขึ้นอ่ะ มันมองไม่เห็น
อ๋อ
เออ ตอนนี้น้ำลงแล้วมันมองเห็น
อ๋อทำแล้ว
นี่ก็คือถ้ำลับ
เอ๊ะ
เอออุ้ยต้องให้ป๊าป๊าถ่ายให้แบบท่าเนี่ย
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโกโปรให้ อะไรครับเนี่ย นี่เคยกินหอยนางรมไหมครับตัวเล็กเนี่ยนี่เขาซ้อจากหินที่มันมาเกาะน้ำมันซัดมามันเกาะหินเนี่ยเห็นไหม เห็นเปลือกไหมเปลือกหอยนางรมไหมที่เขาซ้อมาตัวเล็กเนี่ยเนี่ยจากหินน่ะพี่เคยเห็นไหมไอหอยนางรมทรงเครื่องอะพี่เขาบอกว่าเนี้ย
อะไรนะ
ไอหอยนางรมอะครับ
อ๋อหอยนางรม
ตัวเล็กๆกับพี่เนี่ยมันซ้อที่เห็นนะหอยนางรมหมดเลยพี่ นี่ คอนเทนต์
โอ้โห ล็อกด้วยเหรอ ไม่ต้องล็อกหรอก
ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่
เฮ้ย พี่ตูนไปได้ไกลแล้วเว้ย กลับมากลับมา <laughs> พี่ตูน พี่ตูนจะพากลับกรุงเทพครับ <laughs> ไม่ถ่ายตูดด้วย
เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาแว่นตาไปดำน้ำครับ
อะไรอ่ะเนี่ย อะไร อะไร
โอ้ย
พี่ตูน
พี่พูดอะไร
นี่นะครับเรากำลังจะไปที่
อ้วกเลยเหรอ ไอ้เฮียจะอ้วกเลย
เฮ้ยเฮียจะอ้วกแล้ว ที่เห็นนี่ไม่ใช่ฉลามนะ พี่ทำอะไรอ่ะ ว่ายน้ำเหรอ ว่ายน้ำน้ำเข้านิ้วนะเลยต้องยกมือ
ที่เราเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ฉลามสายพันธุ์ใหม่แต่อย่างใด แต่คือ
เฮียภู
จะได้คิดว่าเป็นอะไร เมื่อกี้เจอปลาด้วย
ใช่เหรอ
ใช่มีสองตัว
สองตัวชื่อชื่ออะไรบ้าง
นีโม่กับนีโม่
เป็นแฝดเหรอ
ก็ไปดูนะปะการัง เราจะไปอาบน้ำบนฝั่งกันนะครับ
ไหนมามีดูซิมามีดู
แล้วเราก็จะไปกินข้าวนะครับ ครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปโรงแรมกันนะครับ
ใครมารับเราอ่ะภูมิ
อ๋อที่รีสอร์ทนะครับ
โอ้โห
ชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่ออะไร <laughs> akina beach resort
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เย้ ที่
akina beach resort เข้าไปดูห้องพักแล้วเราจะได้แบบไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเย็น ไปดีกว่า ไป ไปกันเลย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ร้านอาหารแล้วนะครับ และร้านอาหารนี้ก็ชื่อว่า
ครัวเฉลียงลม
น้องอยากเข้าไปกินไข่เจียวแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปสั่งให้ เอาใส่หน้ากากด้วย
ฮะ ไข่เจียวเนี่ยนะ
ไข่เจียวถ้าถ้าไม่กินแปลว่าพลาดเลยเพราะอร่อยมาก
ใช่อร่อยมาก
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
หืม
ข้าวยังไม่ทันมาเลย
อร่อยเลยหิว ไข่เจียว
ไข่เจียวกุ้ง
สุดยอด
อืม
อร่อยปะ
อันนี้ปลาทอด
นี่คืออร่อย ต้องมาแล้วต้องมา
ร้อน
เออต้องมาแล้วร้อนหรืออะไรเงี้ย
อร่อย อืมเห็นไหมอ่าได้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยอร่อย
ถ้ำมันเล็กแค่ไหน
เท่านี้
เดินเข้าได้ไหม
เข้าได้
เข้าให้ดูหน่อย
อ้าวแล้วมันอยู่ไหน
ก็ได้ปะ
อ้าวก็มันคือนิ้วมันไม่ใช่คำ
อ๋อ
แล้ววันนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรนะครับ ไปรอติดตามนะครับ